สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส วิงเวียนเมื่อไหร่ใช้นิ้วป้ายเลย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง สายการบินไทย
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป้อยู่ที่เมืองนูเรยาครับ เมืองนี้จะเต็มไปด้วยไร่ชาครับ ตั้งแต่ขึ้นเขามาเนี่ยครับ ก็จะเห็นไร่ชานี่เต็มไปหมดนะฮะ ทั้งบริเวณยอดเขาเทือกเขาต่างๆ ก็เต็มไปด้วยไร่ชา ตอนนี้ก็มาจะเจอสาวเก็บใบชาครับ
Takes all night. No, take it kinda slow. With a whole lot of soul. Don't move it too fast.
คุณผู้ชมครับที่นี่ก็ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกเหมือนกันครับ นอกจากเป้แล้วนะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากมายครับ ที่อดไม่ได้ ต่างต้องแวะถ่ายรูปวิวสวยๆ
Scratch, just like a monkey. Yeah, dog, real cool. Slide to the Limbo. Yeah, how low can you go? Now come on, baby, don't follow me now.
หลังจากที่เราได้แวะชมไร่ชากันมาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เป้ยืนอยู่ที่โรงเพาะบ่มชาเกล็อกครับเดี๋ยวตามเป้ไปดูข้างในกันครับว่าทำไมชาศรีลังกาถึงมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะอะไรครับ ตามมาฮะ
Yeah, yeah, yeah.
ก่อนที่จะเข้าไปชมในโรงงานครับที่นี่เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ เพื่อจะพาชมโรงงานนี้ฮะเดี๋ยวตามมาฮะ คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ของที่นี่นะครับเขาก็บอกว่าโรงงานเกตร็อกเนี่ยนะฮะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับ แล้วเขาก็ได้หยิบตัวอย่างใบชามาให้เป้ดูฮะให้เห็นถึงความแตกต่างของยอดใบชาครับ
Oh, oh,
อย่างใบชายอดนี้นะครับนะฮะอันนี้ไปทำ green tea แล้วก็ black tea สำหรับใบชาทางยอดนี้ก็จะไปทำ white tea แตกต่างกันครับ
Right, right, feel your pony right.
คุณผู้ชมครับสำหรับที่โรงงานกรีนร็อกเนี่ยนะครับเขาจะผลิตชาด้วยกันทั้งหมดสามแบบ มี black tea green tea และ white tea ครับแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะพาเป้ไปชมวิธีการผลิตชาดำครับหรือว่า black tea
Do the monkey shout.
คุณผู้ชมครับนะครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกเป้บอกว่าตรงบริเวณนี้นะครับเป็นรางสำหรับที่จะใช้อบใบชาครับอันดับแรกนะครับนะก็ต้องนำใบชาสดๆนะฮะจากไร่ชานะครับซึ่งมีน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมครับแล้วก็จะผ่านวิธีการอบด้วยรางแบบนี้นะครับเพราะว่าด้านหลังนั้นก็จะมีพัดลมตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทิ้งเอาไว้ที่รางแห่งนี้ครับสิบสองชั่วโมง จากน้ำหนักของชา หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม จะเหลือเพียงแค่ แปดร้อย กิโลกรัมเท่านั้นเองครับโอ้ Amazing ฮะ
You can see fan here.
คุณผู้ชมครับพัดลมตัวนี้นะครับแบบนี้นะฮะที่ใช้ในการเป่านะครับนะให้ความชื้นของใบชาเนี่ยหายไปครับจาก หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมเหลือ แปดร้อย กิโลกรัมเท่านั้นเองฮะ
Scratch, just like a monkey. Yeah, don't real cool. It's like
ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นที่พักชานะครับและหลังจากที่ไล่ความชื้นออกจากใบชาเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอเพื่อจะเข้าสู่วิธีการขั้นตอนต่อไปครับ
Don't follow me now. Just move.
คุณผู้ชมครับน่าเสียดายมากครับเพราะว่าเรามาถึงตอนบ่ายครับเพราะว่าวิธีการต่างๆเนี่ยเขาจะทำกันในตอนเช้าครับเพราะว่าต้องเก็บใบชาตั้งแต่เช้าตรู่แล้วก็ถึงเริ่มกระบวนการครับอันนี้เสียดายจริงๆฮะแต่ไม่เป็นไรครับก็จะพยายามอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจถึงวิธีการผลิตชาของที่นี่ครับ
Yeah, do the Harlem Shuffle.
หลังจากที่นำใบชาพักความชื้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงมาสู่ที่เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ลักษณะการทำเนี่ยมันก็เหมือนกับกวนกว่าแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยครับนะฮะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีครับต่อครั้งแล้วก็จำนวนแต่ละครั้งนะครับนะจะได้ใบชา สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนี่เราโชคดีนะฮะมาตอนที่เขากำลังมีขั้นตอนในการผลิตชาเลยฮะ
No more. Now come on, baby. Now get into your slide.
นี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ออกมาจากเครื่องนี้แล้วนะครับลักษณะของใบชาที่ได้อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะยังยังไม่เสร็จนะครับต้องสู่ขั้นตอนวิธีการต่อไปก็คือการนำชาอย่างนี้เข้าสู่เครื่องตัดฮะต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆครับ
Yeah, yeah, do the Harlem Shuffle. Do the monkey shine. Yeah, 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 shake your tail feather, baby.
คุณผู้ชมครับนะฮะหลังจากที่ผ่านการตัดใบชาแล้วนะครับนะฮะก็จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับนี่ฮะอันนี้ก็ละเอียดมากแต่ก็ยังไม่จบขั้นตอนของการผลิตชานะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเป้ไปชมขั้นตอนต่อไปครับ
Too fast. Just make it last.
สำหรับเครื่องนี้นะครับจะเป็นตะแกรงคอยร่อนชานะครับนะซึ่งก็จะเฟชชิ่งชาแล้วก็จะมีช่องนะครับทั้งหมดสี่ช่องก็จะแบ่งตามขนาดของชาครับเพื่อจะไปทำชาต่างๆ
Scratch, just like a monkey. Yeah, don't real cool. Slide to the limbo. Yeah, how low can you go?
เครื่องนี้เป็นเครื่องอบชาครับนะฮะก็จะนำชานะครับผ่านเครื่องนี้อบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับก็จะได้ชาที่เป็นลักษณะแบบนี้ฮะทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะครับว่าจะมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยแทรกกันไปนะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีดำเนี่ยก็คือที่เป็นใบนะฮะถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือจะเป็นก้าน
Do the Harlem Shuffle. Ah.
จากเครื่องอบชานะครับก็จะมาสู่ที่เครื่องนี้ครับเป็นเครื่องที่มีไว้สำหรับเป็นการคัดเลือกชาครับ อันนี้เป็นเครื่องที่เขาตั้งไว้อัตโนมัติ นะก็จะเทลงไปที่เครื่องนี้ครับ แล้วก็จะมี การคัดเลือก ชา ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำเขาก็จะคัดไว้อีกตะกร้าหนึ่งนะถ้าเป็นสีน้ำตาลที่เป็นกิ่งก้านก็จะคัดแยกออกไปครับ
Yeah, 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 do the Harlem Shuffle.
ถ้าเป็นกิ่งก้านนะครับก็จะออกมาทางด้านนี้ครับสำหรับส่วนที่เป็นใบที่ต้องใช้เนี่ยนะครับนะฮะก็จะออกมาทางด้านนี้ก็คือแยกออกมาคนละทาง
Monkey shine. Yeah, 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 shake your tail feather, baby.